สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่คุณรัก แต่ห่างกันไป เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ คนที่คุณรักแต่ห่างกันไป คนที่คุณรักนะคะ แต่ห่างกันไป เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม ใบนี้เฝ้าดูแล คิดถึงนะคะ เฝ้า เฝ้ารอเวลา ดูแล คอยห่วงคุณ ไพ่ใบนี้บะไม่ ไม่บังเอิญ คุณกับเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญ เป็นเหมือนพรหมลิขิต ใบนี้เอาชนะมาร เขาจะเอาชนะทุกอย่างที่เป็นปัญหานะคะ ด้วยความถูกต้องความดีที่จะมีคุณ เพราะในหัวข้อคนที่คุณรัก คนที่คุณรักแต่ห่างกันไป เขาคิดถึงคุณอยู่ไหม เหมือนคิดถึง ใบนี้นะคะ ใบแรกเฝ้าดูแล เฝ้ารอเวลา เฝ้า เฝ้าดูแล ถึงมีปัญหาเขาก็จะเอาชนะปัญหา เหมือนเขาเฝ้ารอ รอคุณ เฝ้าดูแลคุณ คิดถึงคุณ ห่วงคุณนะคะ ใบนี้คอยเฝ้า คุณเป็นอย่างไร เขาก็เอาใจช่วย เอาใจใส่ คิดถึงนะคะ เพราะใบนี้คอยเฝ้าคุณไว้เลย คุณกับเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญที่มาเจอกัน ที่พบกัน ที่เป็นอย่างนี้นะคะ ถึงมีปัญหาเขาจะเอาชนะด้วยความดี เอาชนะมาร เอาชนะปัญหา จะทำในสิ่งที่ถูก ถูกต้องมากกว่าถูกใจ ใบนี้ก็เหมือนแฟนคลับนะคะ คอยติดตามชีวิตคุณ เฝ้าดูแล เฝ้าห่วงใยนะคะ ห่วงใยเป็นเหมือนแฟนคลับ ติดตามชีวิตคุณ คอยลุ้น คอยเชียร์ คอยเอาใจใส่ คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ คุณมีสุขเขาก็สุข คอยห่วงอยู่ห่างๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน แฟนคลับ ใบนี้ จองจำ ด้วย เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะใบนี้ เพราะในหัวข้อก็อยู่ห่างกัน คนที่คุณรักแต่ห่างกันไป เขาคิดถึงคุณอยู่ไหม คิดถึงคุณมีคุณนะคะ แต่เขายังเหมือนถูกจองจำอยู่ไกล เขาก็เฝ้ารอ เฝ้าดูแล คอยห่วงคุณ คอย คอยติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะ เป็นแฟนคลับของคุณ เพราะเขาทำอะไรไม่ได้ ตัวเขาถูก ถูกจองจำ ถูกขวางกั้น กีดกั้น ขวางกั้นไว้ แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ เขาจะเอาชนะปัญหา เนี่ยค่ะ มีคุณเป็นครอบครัวไปด้วยกัน เฝ้า เฝ้าดูแลคุณ เฝ้ารอ เฝ้าเวลาที่จะมีคุณเป็นครอบครัวที่สดใส มีความสุข เพราะคุณกับเขาไม่ใช่เหตุบังเอิญ ที่มาเจอกันที่เป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะเอาชนะปัญหา เพื่อที่จะมีคุณเป็นครอบครัวไปด้วยกัน ใบนี้ก็เฝ้า เฝ้ามอง เขาเฝ้ามอง เฝ้าดูแล แล้วก็เป็นเหมือนแฟนคลับ แต่เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะเขาถูกจองจำ แต่เขาก็ต้องการที่จะมีคุณ เฝ้ามองคุณอยู่นะคะ คุณกับเขามีปัญหา เพราะ เพราะใบนี้นะคะ ขึ้นมาเขาจะเอาชนะทุกอย่างให้ได้ ที่เป็นปัญหา เอาชนะมาร ชนะปัญหา ที่จะมีคุณ ใบนี้กตเวที เขาจะเอาชนะปัญหา เพราะเขายังเหมือนถูกจองจำ กีดขวางขวางกั้น มีภาระที่ต้องรับผิดชอบ ที่ต้องทำนะคะ ใบนี้รับผิดชอบกตัญญูกตเวที ตอบแทน ผู้มีพระคุณหรือมีภาระหน้าที่ หน้าที่ที่ต้องทำ แต่เขาก็ได้แต่เฝ้ามอง เฝ้าคิดถึง เฝ้าดูแล เฝ้าห่วง ห่วงคุณ แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างมาตอบแทนคุณด้วยค่ะ ถ้าคุณดีกับเขาเนี่ยค่ะ ห่วงรักคุณในหัวข้อคนที่คุณรักแต่ห่างกันไป เขาคิด เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม คิดถึงคุณ แล้วเขาจะเอาชนะปัญหาเพื่อมาตอบแทนในที่คุณรักเขานี่ค่ะ แต่ห่างเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำเพราะถูก จองจำ ใบต่อมาค่ะ เนี่ยใบนี้ก็เป็นคู่เสียตอนนี้ยังคบกันไม่ได้ต้องห่างกันใกล้กันแล้วมีปัญหา แต่เขาก็อยู่ห่วงคุณอยู่ห่างๆ แฟนคลับ คอยคอยดูชีวิตคุณอยู่นะคะเฝ้ามองเฝ้าดูแลเพื่อที่จะมีคุณเป็นครอบครัวแต่เขาทำอะไรไม่ได้ ถูกจองจำ ใบนี้ก็ ติดตามคุณชีวิตคุณเลยนะคะ จี พี เอส ว่าคุณทำอะไรเป็นอย่างไรถึงเขาเขาเหมือนถูกจองจำกีดขวางแต่เขาก็ติดตามชีวิตคุณ มี จี พี เอส คอยติดตาม ว่าคุณเป็นอย่างไรทำอย่างไรเขาคิดเขาห่วงคุณนะคะ ปีนี้ เขามีปัญหาอยู่นะคะอยู่ในเขาวงกต ความซับซ้อนปัญหาแต่เขาก็จะมีคุณเพราะอย่างไรเขาจะเอาชนะปัญหาต่างๆเขาก็ได้แต่เฝ้ามองเฝ้าติดตามชีวิตคุณ คุณอยู่ในโลกเสมือนของเขา อยู่ในความฝันยังไม่เป็นจริงแต่แต่ก็ยังมีคุณอยู่ในโลกของเขานะคะ โลกเสมือน คนหล่อคนสวย เขาต้องการมาควบคุมคุณ ดูแลคุณไม่ให้คุณมองใครแล้วไม่ให้ใครมองคุณ นะเขาเข้าใจตัวเขาแล้ว เขาคิดถึงคุณมีคุณเก็บซ่อนไว้มีคุณเก็บไว้อยู่นะคะคิดถึง เขาก็รักคุณนะคะ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้เพราะต้องการให้คุณเป็นครอบครัวไปด้วยกัน นะคะ คอยติดตามคอยห่วงชีวิตคุณ